สวัสดีค่ะมารับชมทันข่าวเวลา 10 นาฬิกากับพนิดา เขื่อนจินดาค่ะช่วงนี้ยังคงเตือนฝนตกหนักและระวังน้ำท่วมในภาคใต้จนถึงวันพรุ่งนี้ขณะที่ไทยตอนบนอากาศเริ่มอุ่นขึ้นแต่กลางสัปดาห์จะกลับมาเย็นลงอีกครั้ง สถานการณ์ฝนตกหนักในภาคใต้ยังน่าเป็นห่วงโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากไปอีกในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทะเลอันดามันตอนล่างและมาเลเซียและยังมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมขอให้ประชาชนในภาคใต้ตอนล่างระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งประชาชนในภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนคลื่นลมทะเลมีกำลังแรงคลื่นสูง 2-3 เมตรเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยและห่างฝั่งของทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก1วันส่วนไทยตอนบนอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึง 25 พฤศจิกายนจากนั้นช่วงวันที่ 26 ถึง 29 อากาศจะกลับมาเย็นลงโดยภาคอีสานอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและภาคตะวันออกลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ตำรวจท่องเที่ยวหาดใหญ่เร่งนำสิ่งของอุปโภคบริโภคมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยดำเนินการนำรถวิทยุโฟร์วิลบรรทุกอาหารสดอาหารแห้งและเครื่องดื่มซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและภาคเอกชนห้างแมคโครหาดใหญ่เพื่อนำไปแจกจ่ายและมอบให้แก่นักท่องเที่ยวและประชาชนผู้ประสบภัยที่ติดค้างและขาดแคลนอาหารภายในพื้นที่โรงแรมแกรนด์พลาซ่าหาดใหญ่ถนนเสน่หานุสรณ์เทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทั้งนี้กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวยืนยันความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวในทุกสถานการณ์วิกฤต กองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือสทช.หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 1 ลงพื้นที่ตรวจสอบเส้นทางให้ปลอดภัยและการสำรวจจัดทำหมุดเขตแดนชั่วคราวบ้านหนองยาแก้วตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วจาก บริเวณหลักเขตแดนที่ 42 ไปยังหลักเขตแดนที่ 43 ผลการปฏิบัติตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ถึงปัจจุบัน ชุดสำรวจทำการรังวัด GPS หมุดควบคุม GCP ได้จำนวน 40 จุด บินโดรนถ่ายภาพดำเนินการได้ระยะทาง 4,500 เมตร ส่วนการปฏิบัติงานเก็บกู้ทุ่นระเบิด ได้ปฏิบัติงานพื้นที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ขนาดพื้นที่ 99,800 ตารางเมตร ดำเนินการสำรวจทางเทคนิคพื้นที่ ได้พื้นที่ปลอดภัยจำนวน 1,230 ตารางเมตร คิดเป็น 1.23% ไม่พบทุ่นระเบิด
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
คุณผู้ชมคะรับชมทันข่าวได้อีกครั้งในเวลา 11 นาฬิกา ติดตามททบ 5 กดหมายเลข 5 นะคะ ในช่วงนี้สวัสดีค่ะ